สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาขายขยะอีกค่ะ มาขายขยะอีกค่ะวันนี้ นี่ค่ะ เราก็ใส่ไปทีละอันทีละอันค่ะ ขายขยะอีกค่ะ เอาใส่ทีละ มันไม่ มันไม่ไปอันนี้ ขวดเบียร์ก็ได้นี่ อันนี้ก็ได้ให้ตานิด ขายขยะค่ะ ห้าแล้ว นี่เราขาย เป๊ปกินน้ำอะไร กินน้ำ กินเบียร์ กินน้ำแอปเปิ้ล <laughs> แอปเปิ้ลสไปรท์ ทำไมขวดไอ้นั้นมันไม่เข้าอ่ะ ขวดน้ำนี้ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ โอเคหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ ได้แปด หมดแล้วได้แปด เยอะเหมือนกันนะ เนี่ย บินออกมาค่ะ ได้แปดยู